สวัสดีครับ เพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ ตามสัญญานะครับ ใน คลิปก่อนที่ผมได้ ทำคลิปไว้นะครับ ว่า เรื่องที่ผมบอกว่า เล็บ นะครับ เล็บถอดกับเล็บไม่ถอดมัน แตกต่างกันยังไง นะครับ วันนี้นะครับผมก็เลย ได้เอา ของชิ้นนี้มาให้ดูนะครับ เล็บที่บอกว่าเล็บถอดอะนะครับ ก็ เราก็มาศึกษาเล็บไปด้วยนะครับ เนี่ย เล็บแท้เล็บจริงนะครับ แล้วก็ ที่ผมบอกนั่นแหละครับว่า เล็บถอดมันเป็นยังไง นะ ก็ศึกษาเรื่องเล็บ จริงเล็บปลอมไปด้วยนะครับก็ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ พี่ๆสังเกตดูนะครับเนี่ย อันนี้คือโดยปกติ นะครับ โดยปกติของเล็บนะก็จะ อยู่ประมาณนี้ นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ นะ ก็ดูรูปลักษณ์นะครับ โดยทั่วไป นะลักษณะของเล็บนะครับ อันนี้เล็บเสือแท้ๆนะครับอันนี้เล็บเสือแท้ๆนะมันก็จะเป็นลักษณะนี้อันนี้จะเป็น กระดูกนะครับกระดูกหุ้มเล็ก นะครับ กระดูกหุ้มเล็ก นะ โดยรวม นะครับเนี่ย จะเป็นลักษณะของเขาแบบนี้นะครับ ที่เห็นในตลาดกันนะครับก็จะเป็น เขาเผือก นะครับเป็นเขาเผือก ที่เขามาทำเก๊เป็นเล็บนะก็ดูเนี่ย จะเป็นร่องนะครับ โดยรวมเห็นกันไหมครับ เอางี้ดีกว่า มาให้ดูกัน นะครับ อย่างนี้เลย นะครับ เนี่ยอันนี้คือเล็บแท้ๆนะครับอันนี้คือโคนเล็บ นะครับ ชิ้นนี้ก็คือโคนเล็บนะ เนี่ยเขาจะมีเนื้อติ่งออกมานะข้างในก็จะเป็นโพรง นะครับเนี่ย ก็คือเล็บ นะครับเล็บที่สอดเข้าไป นะที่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 ฝังอยู่ข้างในกระดูกนะครับ เนี่ยจะเป็นรูนะครับ อันนี้คือลักษณะของเล็บ นะ ชัดกันไหมครับ นี่คือลักษณะของเล็บนะเนี่ย ก็จะเป็นรูนะครับ อืมเห็นกันไหมครับชัดเจนกันไหม เนี่ยเล็บก็จะเป็นรูในลักษณะแบบนี้อันนี้คือเล็บแท้ๆนะครับ อันนี้คือเล็บเสือแท้ๆเขาก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ เนี่ย แต่ถ้าเห็นเป็นเล็บเก๊ในตลาดอ่ะ เขาจะกรีดร่องตรงนี้นะครับ ให้ดูเหมือนเล็บนะกรีดร่อง นี่ตรงนี้กรีดร่องตรงนี้นะครับแล้วเอา หนังมาแปะ นะครับ เอาหนังมาแปะให้ดูเป็นเล็บแต่ทีเนี้ย <coughs> นะครับเนี่ยลักษณะของเขา ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ย นะครับ อันนี้คือคร่าวๆในวิธีการดูเล็บนะครับ คร่าวๆในวิธีการดูเล็บแต่ทีเนี้ย ทำไมผมถึงบอกว่าเล็บถอด นะมันจะแตกต่างกันยังไงนะระหว่างเล็บถอดกับไม่ถอด นะครับ คือคลิปนี้เนี่ย ผมตั้งใจจะมาทำให้ดูก็คือเล็บถอด นะครับ เล็บดึงนะเล็บถอดเล็บดึงที่เขาว่ากันแล้วแต่ใครเขาจะเรียก นะครับ อันนี้คือโดยปกติ นะครับ โดยปกติก็จะเป็นในลักษณะนี้ นะ อันนี้คือเล็บไม่ดึงนะ อันนี้คือยังไม่ดึงนะครับ เนี่ย อันนี้คือยังไม่ดึง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลย นะครับทำให้แบบ เห็นภาพกันไปเลยนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าเล็บดึงดึงเพื่ออะไรนะครับ เนี่ยโดยปกติก็จะอยู่ประมาณนี้ นะแต่ถ้าเป็นเล็บดึงนะครับมันจะทำกันในลักษณะนี้นะสังเกตดูนะอันนี้คือคือ ร่องนะครับร่องที่มันมัน ฝังเล็บเล็บที่ฝังอยู่กับกระดูกนะ การดึงดึงยังไง นะก็จะในเป็นในลักษณะนี้นะครับดึงถอดออกมานะดึงถอดออกมา จนให้มันเห็นเนี่ยเห็นไหมครับ หมดนะ เห็นกันไหมครับชัดกันไหมเนี่ย ดึงเล็บที่ว่ามันอมอยู่ในโคนเนี่ยเขาจะดึงถอดออกมานะครับดึงถอดออกมาเพื่ออะไร นะทำให้ยาวเพื่ออัพราคา นะครับทำให้ยาวขึ้นเพื่ออัพราคาแล้ว เมื่อดึงออกมาอย่างนี้นะครับเนี่ย มันจะเป็นสองท่อนนะครับเล็บอะนะอันนี้คือเล็บแท้ๆนะครับแล้วก็อันนี้เป็นกระดูกที่ฝังอยู่กับเล็บแต่ทีเนี้ยเขาก็จะดึงออกมานะ เนี่ย เขาก็จะดึงออกมา มันถ้าคนทำไม่เป็นมันก็จะเอาเข้ายากนิดนึงนะครับ เนี่ยดึงออกมา จน นะครับนี่ จุดนี้นะครับคือโคนเล็บ โดยปกติ ตรงนี้เนี่ยจะมาเข้ามาถึงตรงนี้นะครับทีนี้เขาก็ดึงถอดออกมานะดึงถอดออกมาจนตรงโคนเล็บตรงนี้เนี่ยให้มาชนกับตรงนี้นะครับเนี่ยเอาง่ายๆฟับนี่เห็นไหมยาวขึ้นไหมครับนะพี่ เอฟ ซี สังเกตเลยนะครับทำให้ยาวขึ้นนะแล้วนี่คือร่องรอยที่ฝังอยู่กับในกระดูกนะครับร่องรอยตรงนี้นะจะประมาณนี้นะครับที่ฝังอยู่ในกระดูกเนี่ยลองยัดเข้าไปนะครับเอาเอาง่ายเนี่ยนิ้วโป้งผมจีบไว้อันนี้คือมันจะอยู่บนในกระดูกเนี่ยยัดเข้าไปพับเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครับนี่เลยอันนี้คือที่ผมบอกว่าเป็นเล็บดึงหรือเล็บถอดนะแล้วแต่ใครเขาจะเรียกนะครับเดี๋ยวทีเนี้ยก็ดึงออกมาฟืบเนี่ยจนมาถึงโคนเล็บนี่เลยเนี่ยจะมีรอยหยักละเนี่ยที่ข้อแตกต่างคือรอยหยักละแต่ทีเนี้ยเราก็ดันเข้าไปอย่าให้เห็นรอยหยักนี่เลยเห็นไหมครับนี่ยาวขึ้นไหมเนี่ยมันก็จะยาวขึ้นแล้วทีเนี้ยติดกาวครับหยอดกาวเข้าไปนะหยอดกาวเข้าไปมันก็จะติดนะครับก็จะติดก็จะดูเหมือนเล็บยาวใหญ่ขึ้นนะครับอันนี้คือทำให้เห็นกันแต่คลิปคลิปคลิปที่แล้วอะที่ผมทำอะอันนั้นเป็นเล็บถอดทั้งหมดนะครับและทีเนี้ยผมก็เลยไปหาวิธีนะครับไปหาวิธีว่าทำยังไงมันถึงจะไอ้กาวตรงนั้นอะมันจะละลายนะผมก็เลยทำให้กาวละลายนะครับแล้วก็ทำเป็นคลิปให้พี่ๆดูนะครับเนี่ยอันนี้คือดึงออกมาแล้วนะครับเนี่ยถ้ายัดเข้าไปก็ฟืดยัดเข้าไปนี่เลยก็จะมีแค่นี้เล็บจริงๆแล้วก็จะมีแค่นี้นะครับเนี่ยครับมันก็ไม่ดูดูดูไม่ยากนะครับถ้าคนสังเกตนะถ้าสังเกตถ้าศึกษาถ้าดูนะครับมันก็จะดูไม่ยากจะรู้เลยว่าเล็บถอดหรือไม่ถอดเพราะว่าในจุดนี้เนี่ยที่ว่ามันอมมันจะเป็นลักษณะเนี่ยเห็นกันไหมครับเส้นนะมันจะมีเส้นเป็นรอยอยู่นะครับให้เห็นกันเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับอันนี้คือเล็บถอดออกมาแล้วแล้วก็จะมาติดกาวนะครับถอดออกมาให้ยาวที่สุดอะนะเนี่ยดูให้ยาวแล้วก็เนี่ยปิดตรงนี้ให้ไม่ชิดนะครับ ปิดนี่ให้มันชิดนะให้มันอมอมอยู่กับกระดูกนิดนึงนะเนี่ย ยาวขึ้นเลยนะ ก็เอากาวหยอดเข้าไปยาวกาวตาช้างกาวร้อนก็ได้ครับคือพยายามอย่าให้เขาเห็นเป็นไอ้ รอยของกาวนะครับเนี่ย นี่เลย ก็ ศึกษากันดูนะครับ นี่ ก็จะอยู่ประมาณนี้อันนี้เป็น ก็เล็บไม่ใหญ่นะเล็บไม่ใหญ่ก็น่าจะเป็นเสือตัวที่เล็กหน่อย ครับตัวไม่ใหญ่แต่ถ้าเป็นเล็บเสือโคร่งก็ใหญ่กว่านี้นะฮะ แต่นี่เป็นเสือตัวที่มันเล็กนะยังไม่โต นะประมาณน่าจะประมาณนั้นนะครับก็ ยังไงก็ฝากพี่ๆด้วยนะครับ เอฟ ซี นะได้ ที่ชอบที่ อยากจะศึกษาด้วยกัน นะครับก็ให้ดูกันดีๆนะเรื่องราคา ก็อยู่ที่ จะพูดคุยกัน นะ ตกลงพอใจกันเท่าไหร่นะครับเนี่ย อันนี้คือเล็บยังไม่ถอด นะครับ ถ้าถอดออกมาปุ๊บเนี่ยสังเกต เนี่ยนะครับมันจะไม่ไม่ใกล้กันเท่าไหร่นะครับ มันจะไม่ค่อยโค้งเท่าไหร่นะแต่พอถอดออกมาปุ๊บ สังเกตดูนะครับสังเกตนี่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  นี่ มันก็จะทำให้ใกล้กันขึ้นเห็นไหม อันนี้คือความแตกต่างนะครับ และจุดที่ดูก็เนี่ยตรงที่ถอด เนี่ยจะมีรอยให้เห็นนะครับ สังเกตกันดูให้ดีๆนะครับก็ ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะผมก็อธิบายอะไรไม่ค่อยถูกนะครับผมเป็นคนที่ว่าพูดไม่ค่อยเก่ง นะ เนี่ย ก็ให้ดูเอาเองนะครับพิจารณากันเอาเองนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเดี๋ยว คลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมจะพามาดูอะไรก็ยังไม่รู้นะครับว่าอาจจะหาของได้ นะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ